จากคำถามของพี่ของน้องนะครับ จากคำถามของ เอฟ ซี เฮานะครับ พี่น้อง พี่น้องเขาถามมาว่าอาจารย์อันขี้แพะขี้แกะสามารถนำมาเลี้ยงไส้เดือนได้บ่นะครับ สำหรับคลิปนี้มีคำตอบชัดเจนให้พี่ให้น้องนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ทั้งสีทองฟาร์มเฮาก็เคยนำเอา มูลแพะมูลแกะนี่ครับนะครับ มาเลี้ยงไส้เดือนไส้เดือนตอบรับได้ดีคือกัน แต่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เป็นอีกหนึ่งคำยืนยันนะครับ จากผู้เลี้ยงไส้เดือน นะครับ ซึ่งเพิ่น มาสั่งซื้อสั่งจองแม่พันธุ์ไส้เดือนคณะแรกทดลองก่อนนะครับพอเพิ่นทดลองได้ผลแล้ว ก็เลยมาสั่งตัวแม่พันธุ์ไส้เดือนเพิ่ม เพื่อนำไปเลี้ยง เพื่อเอามูลแกะนะครับ มาเป็นเบดดิ้งมาเป็นอาหารให้ไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเฮาติดตามรับชมพาพี่พาน้องเฮา เอาได้มารู้จักกับ ผู้เพิ่นเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะและนำมูลแพะมูลแกะนี่มาเป็นอาหารไส้เดือน ขบวนการ การก่อนเขาจะนำมาใส่กับ อ่าก่อนเขาจะนำมาใส่ เป็นเบดดิ้งให้ไส้เดือนพี่น้องนะครับก็มีการนำไปแช่น้ำกับขบวนการคือกันหมดครับกับมูลวัวนะครับ เขาก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสามวันถึงห้าวันนะครับ หลังจากนั้นก็เอาขึ้นมาจากน้ำแล้วมาผึ่งลมไว้ให้หมาดๆแล้วก็มาทำเป็นเบดดิ้งเลี้ยงไส้เดือนได้เลย นะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการเพื่อการเรียนรู้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแสวงหาความรู้
สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube ของช่องสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือนนะครับผมต้องใช้ก่อนทองครับเจ้าของฟาร์มไส้เดือนสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือนนะครับ ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็นำเอาความรู้นะครับนำเอาประสบการณ์ ต่างๆมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องในกลุ่มผู้เลี้ยงไส้เดือนพี่น้องที่กำลัง สนใจการเลี้ยงไส้เดือนนะครับเป็นอีกหนึ่งมุมมองเป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกนะครับเพราะว่า ในคลิปนี้จะเป็นการเลี้ยงไส้เดือนโดยการเอาน้ำมูลแพะมูลแกะนะครับมาเลี้ยงไส้เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก่อนอื่นขอทักทายพี่น้องนะครับขอทักทายพี่น้องที่ติดตามทาง Facebook นะครับ Facebook ธงชัยก้อนทองนะครับแฟนเพจเพจสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือนนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกยอดผู้ติดตามนะครับขอบคุณทุกยอด กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกยอดสั่งจองมูลไส้เดือนนะครับขอบคุณทุกยอดสั่งจองแม่พันธุ์ไส้เดือนจากทางสีทองฟาร์มเฮานะครับ ซึ่งตอนนี้ทางสีทองฟาร์มเฮาก็ทยอยจัดส่งพี่น้องนะครับตามยอดออเดอร์สั่งจองไม่ว่าจะเป็นมูลไส้เดือนสดนะครับหรือว่าจะเป็นแม่พันธุ์ไส้เดือนนะครับ ทางสีทองฟาร์มเฮาจะอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้ติดตามรับชมเป็นช่วงเป็นช่วงไปด้วยพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะพาพี่พาน้องเฮาไปฟังประสบการณ์จากผู้เลี้ยงไส้เดือนนะครับอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเพิ่น นำเอามูลแกะมูลแพะนะครับมาเป็นอาหารไส้เดือนซึ่งเพิ่นก็มาศึกษาเบิ่งงานอยู่ที่ฟาร์มเฮานี่แหละครับก็เลยให้คำแนะนำเพิ่นไปนะครับ หลังจากเพิ่นเบิ่งคลิป ที่ช่อง YouTube ของช่องสีทองฟาร์มเฮาได้ปล่อยคลิปลงไปว่ามูลแพะมูลแกะสามารถนำมาเลี้ยงไส้เดือนได้ เพิ่นเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอยู่แล้วเพิ่นก็เลยเข้ามาหาและมาขอคำปรึกษานะครับ แล้วก็ได้เว้าได้คุยกัน หลังจากเขาได้เว้าได้คุยกันแล้วเพิ่นก็ตัดสินใจสั่งซื้อแม่พันธุ์ไส้เดือนไปเลี้ยงนะครับ ชุดแรกทดลองเลี้ยงแล้วผ่าน พอผ่านแล้วรอบสองเพิ่นก็มาสั่งเพิ่มนะครับเดี๋ยวมาติดตามว่าเพิ่นเป็นไผนะครับอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วผมพี่น้องมื้อนี้เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งประสบการณ์อีกหนึ่งความรู้ นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับทั้งสีทองฟาร์มเฮานำเก็บเอาเก็บความรู้ต่างๆนะครับมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮานะครับซึ่งพี่น้องเลี้ยงไส้เดือนด้วยขี้แพะขี้แกะพี่น้องนะครับเดี๋ยวเฮาจะมาเบามาคุยกันนะครับถามเพิ่นอยู่ไสบ้านใดนะครับขั้นตอนการแซ่เป็นจังใดนะครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผ
สวัสดีครับ
มอ่า ซอยบอกพี่บอกน้องเฮาเนี่ยครับว่ามาจากไสครับผมชื่อว่าจังใดครับผม
อ๋อผมผมสาธิตนะครับ
ครับ
มาจากนี่ครับเอ่อ อยู่บ้านโนนจิกน้อยครับผม
นนจิกหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผม
ตำบลกุดชมพู่ครับนี่ครับใกล้
ครับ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  อ่าเฮาเลี้ยงเลี้ยงอยู่ เออ ตอนนี้เฮาเลี้ยงขี้แพะแม่นบ่ครับ
ๆเลี้ยงครับ
ขี้แกะครับผมขี้แกะ
ครับเรียกมุ่นแกะครับเอามันพอๆกันได้ <laughs> ครับ
อ่าอ่ามูอ่าบ่เพาะๆเนาะบ่เพาะๆครับก็เป็นเป็นมูลแพะมูลแกะนะครับ
ครับ
อ่ากระบวนการเฮาได้แช่น้ำนานบ่ครับผม
แซ่แซ่น้ำกับสามมือคือยังคือยังมุนงัวนี่แหละครับ
อืม อ่าโดยโดยโดยสรุปก็คือแช่ก็คล้ายๆกันกับมูลงัวเฮาแช่น้ำสามคืนมีการถ่ายน้ำออกทุกมื้อบ่ครับ
แม่นครับ ครับ พอดีผมผมแซ่ใส่หนองสาครับ
อ๋อ
ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็แซ่ใส่หนองสาเลยครับ
ครับครับครับอืมมันก็เฮาทิ้งไว้ในหนองไว้บ่อดินเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
อ่าถือว่าเป็นบ่อดินบ่อดินเฮาแช่ทิ้งไว้สามคืน
ครับ
อ่าเฮาเอาขึ้นมามีลักษณะร่วนซุยเลยบ่ครับผม
มันก็
แตกตัว
แตกตัวออกจะเละๆครับเละๆแฉะๆ
อ่าฮะ
ครับต้องเอามา ให้
พึ่งลม
แม่นครับเอามาเอามานั่นจักหน่อยเพราะว่าให้มันจืดหลายบ่เปียกหลายครับ
อืม ครับ อืมอืมอืม
ครับ
หลังจากเขาพึ่งพึ่งล่มไปแล้ว อ่าที่นี่ ในการที่เขานำแม่ไอตัวไส้เดือนลงปล่อยใส่นี่การตอบรับของตัวไส้เดือนเป็นจังไดครับเว้าสู่พี่สู่น้องเขาฟังหน่อยครับ
อ่าหลังจากที่เบิ่งใน YouTube นะครับผมกับมือใหม่
ครับ
เบิ่งใน YouTube นี่เพิ่นว่าหนึ่งนาทีบ่เอาใส่สมมุติกะละมังหนึ่งนาทีว่า
อ่าฮะ ครับ
มันจะหายไปหมดเลย
อ่าฮะหมดลงหรือบ่หมดลง
แม่นอันนี้อันนี้ก็ใส่เข้าไปมันก็มุดลงไปเลยครับมันก็แยกออกจากที่ ตัวเก่า bedding เก่าบ่
อ่าอ่าฮะ
วางไว้ตรงกลางมันก็ค่อยลงช้อนไชไปเลยครับ
อ่าครับผมครับผมครับผมก็แสดงว่า
ครับ
อ่าไส้เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับไส้เดือนเฮาตอบรับกับมูลแกะมูลแพะได้ดีสุดยอดนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งประสบการณ์เป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่เพราะว่ามีหลายคนถามผมมาว่าอาจารย์ขี้แกะขี้แพะเลี้ยงไส้เดือนได้บ่ว่าซั่นเด้นะครับอันนี้คือคำยืนยันจากกลุ่มผู้เลี้ยงซึ่งเพิ่นเลี้ยงแพะ อ่าตอนนี้เฮามีแพะจักโตครับผม
ครับ ตอนนี้มีอยู่สิบเก้าตัวครับ
สิบเก้าตัว
ครับ
โอ้คอกบักใหญ่พุ่นตัวเนี่ย
บ่มันออกมันนั่นท้ายออกมาบ่รู้จะเอาไปเฮ็ดหยังให้มัน เป็นรายได้เสริมเกิดประโยชน์ได้ครับ
อ่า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 
เพราะว่ามันจะมันจะบ่ได้อันนี้มันจะบ่ได้กินหลายคือจังงัวล่ะมันก็จะบ่ขี้มันจะบ่หลายปานใด
ครับ อืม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 
ครับ เวลาเอาไปใส่ให้หน้ามันก็งามใส่ผักก็งาม
ครับ อ่าฮะ
โดยที่เอาไปใส่เลยก็ได้มันบ่บ่ จากสังเกตเบิ่งนี่มันจะ ต้นไม้มันจะบ่หันบ่เหี่ยวบ่บ่เป็นกรดเป็นด่างหลายนะครับใส่ได้เลย
เออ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 
ผมก็เลยเอ้า ถ้าสั้นเบิ่งใน YouTube ว่าเลี้ยงไส้เดือนเอาขี้งัวว้ายขี้งัวจะตายเฮาก็บ่ได้เลี้ยงงัวนะ
ครับ ครับ
บัดนี้เอาขี้แกะลองเบิ่งกันนะซั่นนะ
อ่าฮะอ่าฮะครับอืม
ครับ ก็เลยก็เลยทดสอบเบิ่งครับ
ครับครับ ถือว่าผ่านแล้วเด้นี่เนาะถือว่าผ่านแล้วนะครับ
ครับ ออกมาก็หน้าตาก็จังซี่แหละครับหน้าตาแต่ว่า
ครับผม
อ่าคุณภาพนะผมก็บ่ยังบ่รู้ยังบ่ได้ทดสอบเพื่อนครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าครับครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าพี่น้องเขามีคำถามมาหลายนะครับว่าอาจารย์ขี้แพะขี้แกะเลี้ยงได้บ่นะครับสำหรับคลิปนี้มีคำตอบให้พี่ให้น้องเด้อพี่น้องเด้อเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดคือขี้แกะขี้แพะสามารถนำมาเลี้ยงไส้เดือนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับส่วนเรื่องคุณภาพขึ้นอยู่กับธาตุอาหารของของของมูลสัตว์แต่ละอย่างนะครับ อ่าในเนื้อที่ที่เฮาเฮาเฮ็ดเกษตรอยู่ตอนนี้ครับถามเพื่อพี่เพื่อน้องเฮาเฮามีการปลูกหยังแน่ครับในเนื้อที่ของเฮาตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้ผมมีมีมีปลูกข้าวล่ะครับข้าวหลักๆแล้วก็
ครับ
จงแปลงไว้ให้ให้ให้แกะไปแทะเล็มครับ
ครับ
หญ้าที่ปลูกก็สิเป็นหญ้าพันธุ์แพงโกล่า สลับกับหญ้าเนเปียครับเนเปียก็ปลูกไว้แต่ว่าไปตัดให้กินเอาครับ
อ่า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 
กับแพงโกล่านี่ปล่อยปล่อยแทะเล็มเลยครับ
อื มอ่าเฮาใส่เนื้อที่เพื่อเป็นการเอาให้บริเวณเลี้ยงแกะนี่จักไร่ครับ
หาไร่ครับ
ห้าไร่
แต่ว่าจริงๆแล้วพื้นที่กับจำนวนแกะนี่มันยังบ่ balance กับแกะมันต้องจำนวนหลายกว่านี้
อ่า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 
ครับสำหรับบางคนที่อยากถามว่าพื้นที่หาไร่สามารถเลี้ยงแกะได้ยักตัว
อ่าฮะ
ถ้าณหน้าฝนนี่น่าจะห้าสิบห้าสิบน่าจะได้ครับ
โอ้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 
หรือว่า อาจจะ ทะยานนะอาจจะได้เป็นร้อยก็ได้ครับ
ครับครับ
ต้องต้องก็ผมก็เพิ่งลองเบิ่งครับแต่ว่าตอนนี้มันยี่สิบตัวนี่กินบ่ทันสิบเก้าตัวนี่
อ๋อแสดงว่าในเนื้อที่ห้าไร่นี่ยังยังเป็นเป็นจำนวนเนื้อที่ที่ยังกว้างเกินอยู่
เนี่ยครับครับ
เอ่ออย่างน้อยๆก็ในเนื้อที่ห้าไร่นี่เลี้ยงแกะสักประมาณห้าสิบถึงร้อยพุ่นละเนาะสิพอดีคาดว่า
ต้องต้องต้อง หลายคนอาจจะมีประสบการณ์แต่ผมก็เพิ่งเลี้ยงแต่ว่า
ครับ อือฮึ
ณปัจจุบันมันยังบ่พอครับ ครับ
อืม อ่าที่นี่ตลาดตลาดแกะเฮาเป็นจังไดครับเท่าที่เลี้ยงมา
ช่วงนี้ก็โควิดนะผมก็ยังบ่ทันได้ขายหรอกครับ
ครับ
ก็คือเลี้ยงเพื่อจะให้มันขยายไปเรื่อยๆ
อ่าเฮาเริ่มเลี้ยงเริ่มศึกษาเขาก่อน
แม่นให้มันให้มันหลายไปกว่านี้ก่อนจังเรื่องขายค่อยว่ากันครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่า
เพราะว่า ในเมื่อตัวมันอาจจะเฮาบ่ทันขายเฮาเอามาเฮ็ดมูลมันเอามาเฮ็ดมูลไส้เดือน
อ่าครับผมครับผมอ่าอ่า
ครับเพิ่มเติมเป็นรายได้เสริม
ครับอ่าก็ตอนนี้เฮา ยังถือว่าอยู่ในช่วงเลี้ยงเพื่อขยายเนาะแกะเนาะ
ครับผมมือใหม่ครับครับ
ครับผมอ่าทีนี้เฮาก็มามองเห็นในส่วนที่ว่ามูลแกะ อ่าเฮาก็เอามาเพื่อเป็นการเป็นอาหารให้ไส้เดือนแล้วก็เป็นการประยุกต์ใช้อ่าของที่ เขาว่าเหลือทิ้งน่ะเนาะ
ครับผม
นะครับเออเอามาให้ไส้เดือนเฮากินไส้เดือนกินแล้วย่อยสลายแล้วครับทางมากคือปุ๋ยมูลไส้เดือน
ครับผม
อ่าเฮาก็สามารถขายได้นำไปปลูกพืชเฮาได้ สุดยอดแนวความคิดของพี่ของน้องนะครับ อ่าเพื่อพี่น้องเขาอยากไปเบิ่งวิธีการเลี้ยงแกะอ่าอยากไปเบิ่งวิธีการเอามูลแกะมาเลี้ยงไส้เดือนนะครับพี่น้องเขาไปบ่ถูกซอยแนบที่อยู่อ่าแนบเบอร์โทรไว้พี่ให้น้องเฮานำแน่ครับผม
ก็เบอร์โทรนะครับ ถ้าทางมันอาจจะผมอยู่กลางทุ่ง
ครับครับ
โทรเอาก็ได้ครับอ่า เบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สี่ หก สาม ห้า เก้า แปด ห้า ห้าครับ
อ่า
สาธิตครับผม
สาธิตเนาะ
ครับ
นะครับพิกัดบ้านให้พี่น้องเขาอีกนะครับตัวหนึ่งครับผม
พิกัดบ้านโนนจิกน้อยครับ
โน่นจิกน้อย
ตำบลกุดชมพูครับอำเภอพิบูลมังสาหารนี่นะครับ
อ่าครับผมอ่าพี่น้องเฮาผ่านมาผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยากไปเบิ่งวิธีการเลี้ยงแกะอยากไปเบิ่งการเลี้ยงไส้เดือนโดยใส่มูลแกะนะครับ
ครับ
ทักเข้าไปเบอร์ที่ผมแนบไว้ให้พี่ให้น้องเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องเดินทางมาจากทางเมืองโน่นจิกน้อยนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารเฮาเนาะนะครับขอบคุณทุกองค์ความรู้ที่แบ่งปันที่แชร์ให้พี่ให้น้องเพื่อเป็นกุศลในมือข้างหน้าขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม